เตยลาล่ะครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ แฟนเพลงของหมอลำใจเกินร้อย หรือแฟนเพลงของ แฟนคลับของแจ๊คกี้ผีบ่อยาก แฟนเพจแจ๊คกี้ใจเกินร้อย หรือแฟนเพจแจ๊คกี้ผีบ่อยาก แฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube แจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel นะคะ โอ้ย ข้อยเผ็ด ข้อยไปกินปลาหมึกบักแม็ก ข้อยเผ็ด มาเกี่ยวลูกเก็บของ
เกี่ยวจังได๋ ลูกอยู่ผู้เดียว อีกผู้หนึ่งทันมา เกี่ยวกับบ่ได้ดอกค่ะแม่
พี่ไปใส่
จกตาคน
เพราะว่า เราจะได้เดินทางไปที่วัดปากแซงนะคะ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ แจ๊คกี้เลยว่าจะพาลูกไปทำบุญวัดพญานาค วัด
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ
ไม่ใช่
แม่นปะ
วัดอันพญานาคองค์สีดำ
อันที่ว่าน้ำท่วมนะบ่ ที่มี
น้ำท่วม บ่ น้ำท่วมมันวัดปากโดม
ที่มีสององค์ บ่แม่น
แม่ไทยผู้ลูก
น้ำท่วมมันวัดปากโดม
ปัด เสื้อตัวนี้
วัดปู่มัจจุรินทร์
เสื้อพี่ๆ ค่ะ เพราะว่าพี่ๆ ใส่เสื้อหนู หนูก็เลย
เปลี่ยนกันใส่ อันข้อยเห็นอันต่างหูเจ้าอะอยู่นำหูลูกสาวเจ้าซุมื้อซุมื้อ เจ้าบ่ใส่หรอติ
เขาก็ให้ลูกใส่ต่อ
เขาใส่งามๆ มันพอ
แม่น
เปิดแต่มันอย่าเฮ็ดเสีย
เออ เก็บแม่ เก็บ เก็บ ดึงเอา ดึงเอา ฮู้จักความแน่ เออ แม่ใหญ่บัว
มื้อเช้าค่ะ ก็ยังสวยน่ารักคือเก่า คันมื้อใดบ่ถ่ายนี่น้องแนนในแชท
หน้ายื้อแล้วค่ะ อย่าว่าหน้ารัก
ว่าถ่ายให้ฟัง ว่าจะถ่ายให้เบิ่ง
นอนอยู่เบิดคืน
ถ่ายหลายๆ คนน่ะล่ะให้เบิ่ง คันถ่ายผู้นี้ก็สิว่าบ่ถ่ายผู้นั้น บ่ถ่ายผู้นั้นคือว่าบ่ถ่ายผู้นี้ก็ถ่ายเบิด
นอนจนแจ้ง นอนจนแจ้งลูกสาวข่อยมื้อนี้ เก็บของ อีพี่ไปไสล่ะ
จ้า
พี่เอ้ยพี่
แม่ยังบ่ลงหันมาติ
ใครแน่อยู่ หนูเก็บของมันเบิดแล้ว
อันใดบ่ใส่เขาก็เก็บไปพ
กระจกเสียวไปแม่
คันเก็บ
อันซุมนั้นเสียวไปรถ เสียวไปรถ
มันสิซ่า
ลางมื้อก็นอนลืมข้าวก็บ่ได้เก็บ มื้อนี้ใครอยู่ติ
ไม่ยังอ่ะ
เอาอันปลาทาโร่มา
ใช่ไหม
ฮะ
เอามา
เพื่อนใหญ่แท้
ฟันหนูจะผุแน่เลย อุ้ย ตาที่ตายแบบเหลี่ยม
บ่ มันเป็นอันน้อยๆ อยู่ในนี่
มันเป็นลูกอม อมยิ้มน้อยๆ อยู่
อันเล็กๆ อยู่ข้างใน
อันนี้หน่อยที่เอาอยาก ผู้ใดเอาให้
ของพี่ตายค่ะ
โอ้
แล้วเอาให้
วันนั้นเราบ่ค่อยมักของหวานจังซี่
โอ้ย
ประดับไปแล้ว
จับแสงสว่างมาอีกแล้ว
เอาพี่น้อง เปลี่ยนชุดเปลี่ยนผ้า เดินทางต่อเฮา บ่แม่นสุดเขตประเทศไทยพุ้นติ มาแรงแหม แม่นอำเภออยู่ขอบพุ้นติ ขอบอุบล โอ้ยอย่าว่า
ลูกหากะม้างหัวแล้ว แต่ว่าอีหนึ่งไปไสน้อ อีหนึ่ง
ไปนำหาพญาแจ็คยัง
ไปไสน้อ
ลูกชายอันนี้ลูกสาว
อีหนึ่ง
บ่
แม่นบ่
ลูกสาวทั้งสองล่ะมึงก็เว้าไปทั่ว
บักโขกตัวนั้น
บัดยามว่าลูกชาย
บ่ให้เกียรติให้หยังโอ้ย
อ่ะเจ้าเว้าเองมื้อนั้นเจ้าว่าหนึ่งลูกสาวหนึ่งลูกชายเว้าในคลิป
เว้าอยู่ไส อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ยามมื้อเช้า
บ่มีบ่มี
มือเจ้าต กกำแพง
บ่มี
เจ้าเว้าอยู่ ไปแล้วว่าลูกสาวสองคนเจ้าว่าบ่แม่นอันหนึงลูกสาวหนึ่งลูกชาย
บ่ เอาติ เอาใส่ก็ใส่คันไปใส่บ่อีสัตว์
แต่ว่ามันเป็นสาวแล้ว พุ่นพุ่นแม่นมันบ่น่ะ
นั่นเดียวมันมาแล้ว
ย่างหลัก
แน่ใจ
ลีลาลีเลียมาน่ะสุดหลักพุ่น
ผวนเออเออ
ระเบิดระเบิดพุ่น
เออแวะแวะ
ลูกสาว แวะมีแวะมีแวะไอคอนบอยจ้า
บ่หอนดอก
ไปพี่น้องเขาก็ได้
เก็บของแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเดินวันนี้เดินทางก็บ่ไกลดอกพี่น้อง160กว่ากิโล แต่ว่าสิพากันไปทำบุญวัดอิหยังวะ รวยรวยนี่วัดถ้ำ นารวยหรืออะไร ในจังหวัดอุบลราชธานีที่พญานาคองค์ปู่สีดำนะคะ
ที่เป็นคำบ่
แจ็คกี้ก็ศรัทธาองค์ปู่พญานาคมาแต่ใดแล้ว ทุกสีนะคะ ว่าแต่มีวัดไสก็ไปวัดปากโดมนี่เคยไปแล้ว วัดปากโดมจังหวัดอุบลราชธานีนี่เคยไปแล้ว เดี๋ยวแจ็คกี้สิไปวัดใดนั่นให้พี่น้องติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แจ็คกี้ในเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายก่อนไปแล้วฮ้อย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเก็บของแล้วค่ะ
เก็บของก่อนนะคะ